อยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวันจันทร์
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ ได้มี เอฟ ซี ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามาค่ะ นั่นก็คือพี่มิกกี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงจินตนาค่ะ ก็ร้องโดยน้อง Moriginal นะคะ featuring กับน้อง Loui Pump ค่ะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง เอส ดี Studio ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ Family Studio น้อง Moriginal น้อง Loui Pump
อยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวันจันทร์ให้มาเป็นคนที่สำคัญ
สูบบุหรี่ไม่เอาค่ะ
อยากมีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ เวลาคอยหนาวอยู่ข้างกายให้คอยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากรู้ว่าหนาวคือกันบ่
ทุกช่วงชีวิตที่ยาวนาน คงได้แต่ฝันจินตนา โอ้ดวงนาลีสาวคนงาม มื้อใดน้อเฮาสิพบกัน ชีวิตต้องการอ้อมกอด ได้แต่คิดและฝันอยู่ตลอด ถ้าข้อยมีบุญวาสนา ผ่านบทเพลงที่เป็นกวี หมู่ดวงดาวอยู่เต็มนภา อยากบอกว่า come love with me เอิงเอยเอิงเอยอยากมีคนกอดในยามหนาว มาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวัน จันทร์ให้มาเป็นคนที่สำคัญ
อยากมีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ เวลาคอยหนาวอยู่ข้างกายให้คอยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากรู้ว่าหนาวคือกันบ่ถ้าหากเจ้าหนาวเฮามากอดกันบ่คอยให้สัญญาจะมีเพียงเจ้าพอ อยากให้ความเหงาของคอยมันหายไป เพราะว่าตอนนี้ข้อยโคตรจะหนาวใจ นอกจากความหนาวมันก็มีความเหงา มันก็มีความเศร้าเข้ามาปะปน และในตอนนี้เขาก็อยู่คนเดียวบ่มีไผสนใจมันเลยสับสน
ข้อยขอเพียงคนที่เข้ามาแล้วเฮ็ดให้ข้อยรู้สึกอบอุ่นใจ และข้อยสิพยายามทุกอย่างจะบ่เฮ็ดให้เจ้านั้นหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวันจันทร์ให้มาเป็นคนที่สำคัญ
อยากมีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ เวลาคอยหนาวอยู่ข้างกายให้คอยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากรู้ว่าหนาวคือกันบ่
จินตนาค่ะ นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงจินตนาค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะแล้วก็ซึ้งกินใจมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราก็เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยนะคะ เขาสื่ออารมณ์เศร้าออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นอารมณ์ของคนโสดเลยนะคะ ทั้งเหงาทั้งหนาวค่ะ แต่ว่าขอตินิดนึงนะคะ น้อง Loui Pump นะคะ ไม่น่าสูบบุหรี่เลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะ คราวหน้าไม่เอาแล้วเนาะ เพลงนี้นะคะเขาก็ จินตนาการถึงผู้สาวนะคะว่าเออเจ้าเนี่ยอยู่แห่งหนใดเนาะเมื่อไหร่เราจะได้พบกันเนาะตอนนี้เนี่ยทั้งเหงาทั้งหนาวอยากมีคนมากอดอยากมีคนมาเคียงข้างตอนเวลาเหงาเหงาเลยอะอยากจะมีคนโทรหาบอกรักในทุกๆวันเลยแบบหวานๆด้วยนะแล้วก็มีคนส่งเมสเสจให้โอ้โหแบบน่าสงสารนะคะคนเหงาเขาก็เหงาจริงๆเลยเนาะก็อยากมีคนมาเคียงข้างกายเวลาที่เหงาเนี่ยรู้สึกทำให้อุ่นใจบอกไม่ถูกเลยอะรู้สึกปลอดภัยด้วยนะนะคะถ้าได้เจ้ามานะจะสัญญาเลยว่าจะรักเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะนี่นะคะก็เป็นอารมณ์ของคนโสดเนาะที่ทั้งเหงาทั้งหนาวค่ะเมย์คิดว่าคนโสดน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะตอนนี้นะคะคนมีคู่ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะหันไปทางซ้ายก็สามีหันไปทางขวาก็ลูกชายนะคะกอดกันจนอุ่นเลยค่ะจนร้อนกันเลยนะคะบรรยากาศการถ่ายทำเพลงนี้นะคะเขาก็ไปถ่ายทำกันที่บขสเนาะเท่าที่ดูแล้วนะคะก็เห็น เป็นที่นั่งแล้วก็มีชานชาลาแต่ว่าไม่มีผู้คนเลยค่ะผู้คนน่าจะติดโควิดกักตัวอยู่ที่บ้านกันค่ะก็คงไม่มีใครเดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะนี่นะคะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นนะคะเพราะว่าเพลงของเราเนี่ยเขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง เอส ดี Studio ค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะแต่ว่าเมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนนะคะเราก็ต้องอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ เอฟ ซี ของเราฟังก่อนค่ะส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพักนะคะเมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะเมย์จัดให้ค่ะอย่าน้อยใจกันนะคะวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะบายบายโชคด
มีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ
ี
เวลาข้อยหนาวอยู่ข้างกายให้ข้อยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากรู้ว่าหนาวคือกันบ่
ทุกช่วงชีวิตที่ยาวนาน คงได้แต่ฝันจินตนา โอ้ดวงนาลีสาวคนงาม มื้อใดน้อเฮาสิพบกัน ชีวิตต้องการอ้อมกอด